อุปกรณ์ที่มากับกล่อง ของ Dremel เครื่องโรตารี่ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นตัวประแจ ครับ โดยฟังก์ชันหลักของมันเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ มันคือการใช้สำหรับล็อกตัวหัว collet ให้แน่นนะครับ ในระหว่างที่เราต้องการใส่ดอกถอดดอกออกนะครับ นี่นะครับ ซึ่งอันนี้ทุกคนรู้อยู่แหละใบตัดนะครับ ก็จะมีที่ก้านของมันเนี่ยจะมีน็อตที่ใช้ ปลาย ของ ประแจนะครับ ในการช่วยขันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องหยิบไขควงมา สวมอย่างนี้นะครับ ช่วยให้มันพอตึงก่อนปึ๊บ แล้วเราก็ใช้ประแจ ขันแน่นแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน แล้วเราก็สวมเข้ากับตัว เครื่อง นี้นะครับ ขันออก ปลอกขันกระดาษทรายเนี่ยก็จะมีตัว อะแดปเตอร์ต่อแบบนี้นะครับ ซึ่ง ตัวปลายเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้ปลายของประแจเนี่ยช่วยขัน ให้มันแน่นได้นะครับ เราหมุนออกให้มัน คลายออกมานะครับ ปึ๊บแล้วเราก็สวมกลับเข้าไป นะครับ สวมให้แน่น แบบนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในการ maintenance เครื่องนะครับ ที่เราอาจจะทำได้เป็นประจำนะครับ คือถ้าเราใช้งานเยอะๆเนี่ยเราก็มาเช็คดูแปรงถ่านกันสักหน่อยนะครับ ตัวปลายของ ประแจเนี่ยก็สามารถช่วยไขมันจะพอดีกับ ตัวฝาปิดแปรงถ่านพอดีนะครับ แกะออกมา เช็คดู นะครับ แปรงถ่านเนี่ยก็ถ้าเหลือประมาณครึ่งหนึ่งก็สามารถสั่งไปเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะครับ นี่ก็สวมกลับเข้าไป ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ดึงด้านมันด้วย ใช้ปลาย ไข ไข ปึ๊บเปิดออกมาครับ ก็เช็คดูสภาพแปรงถ่านนะครับ อันนี้ยังเหลือเต็มอยู่ ปิดกลับลงไป การเช็คดูแปรงถ่านนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวทุ่น ในเครื่องมือโรตารี่ได้นะครับ ทำให้เราสามารถใช้มันได้อย่างยาวๆ ไม่ต้องซ่อมอะไรมากมายนะครับ แค่เราหมั่นเช็คดูแปรงถ่านนะครับเป็นประจำ นอกจากนี้เนี่ย เราถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าตรงกลางของตัวประแจจะมีรูอยู่นะครับ ก็เขาดีไซน์เอาไว้เป็นแบบนี้นะครับเราใช้งานเป็น station นะครับ ถ้าเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวดอกบ่อยๆเนี่ยแทนที่เราจะโยนตัวประแจเนี่ย ทิ้งไว้ในกล่องนี้นะครับ เวลาหาอาจจะเสียเวลานิดหนึ่งนะครับมันอาจจะโดนดอกอื่นทับอยู่ เราก็ทำที่แขวนไว้เล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอา ประแจเนี่ย เสียบลงไปนะครับ ก็จะช่วยประหยัดเวลาในการค้นหานะครับ สามารถเปลี่ยนดอกได้เร็วหาได้ง่ายนะครับก่อนเสริมนะครับ บางชิ้นเนี่ยที่เรายังจำเป็นจะต้องถอดหัว Easy Twist ออกนะครับ แล้วก็มาประกอบอย่างตัวฐานเราเตอร์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีช่องสำหรับใส่ตัวประแจไว้ให้นะครับ นี่นะเพราะว่าอย่างในตอนถ้าเราเปลี่ยนดอกเนี่ย ก็จะสามารถทำให้สะดวกมากขึ้นนะครับ นอกจากตัวนี้ก็จะมี ตัวนี้มาจาก Workstation นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับให้เรา เก็บประแจไว้อย่างนี้ได้ง่ายๆนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์สนับสนุนสินค้าจากมิตรภัยโฮมมาร์ทได้นะครับ เรามีหลายช่องทางทั้ง Shopee Lazada ตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ